ณหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแต่มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเสมอ เย็นวันหนึ่งคาวบอยเดินมาบอกกับนายอำเภอว่ามีจานประหลาดตกอยู่ที่ไร่ของเขา นายอำเภอมีจานอะไรก็ไม่รู้ตกอยู่ที่ไร่ของฉันแค่จานตกในไร่ทำไมจะต้องมาแจ้งด้วยวะแต่มันไม่ใช่จานเล็กๆนะมันจานใหญ่เลยใหญ่แค่ไหนกันถึงต้องตกใจด้วยใหญ่เท่าบ้านเลยมั้งฮะจานใหญ่ขนาดนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงไหนลองพาฉันไปดูสิ นายอำเภอก็เลยให้คาวบอยพาไปดู พอไปถึงนายอำเภอก็ตกใจมากเพราะเป็นจานบินของมนุษย์ต่างดาวลำใหญ่มหึมาเฮ้ยนี่มันจานบินของพวกมนุษย์ต่างดาวนี่นะนายอำเภอรู้ได้ยังไงฉันเคยดูจากในหนังมันเหมือนแบบนี้เปียบเลยแล้วพวกมันมาที่โลกของเราทำไมก็ไม่รู้สิเอายังไงดีวะเราลองเข้าไปดูใกล้ๆไหมนายอำเภอก็ดีเหมือนกัน นายอำเภอจึงเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่าจานบินก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็บินขึ้นสูง จานบินค่อยๆลอยสูงขึ้นไป แล้วก็ปล่อยแสงลงมายังคาวบอยและนายอำเภอ มันจะทำอะไรแล้วนะนายอำเภอนั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน และแล้วจานบินก็ดูดนายอำเภอและคาวบอยเข้าไปในยาน หลังจากนั้นนายอำเภอและคาวบอยก็จำอะไรไม่ได้เลย มารู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่กลางทะเลทราย เฮ้ยนี่เราสองคนมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเรารีบกลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะต้องรีบไปดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า และแล้วทั้งสองจึงเดินทางกลับหมู่บ้าน แต่พอไปถึงหมู่บ้านคาวบอยก็รู้สึกแปลกๆเขาได้ยินเสียงคนคุยกันแต่ก็ไม่เห็นขยับปากตาแกนี่น่ารำคาญจริงๆเลยบอกว่าอย่าตามมาก็ตามมาอยู่ได้นายอำเภอได้ยินเหมือนฉันไหมฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยคาวบอยก็แปลกใจมาก ฉันว่าเราไปหาอะไรดื่มแก้กระหายกันก่อนดีกว่าเดินทางข้ามทะเลทรายมานานนายอาจจะหูแว่วก็ดีเหมือนกันนายอำเภอฉันก็หิวน้ำจะแย่อยู่แล้ว และแล้วทั้งคู่ก็พากันเดินเข้าไปในบาร์เหล้า รับอะไรดีครับฉันเอาน้ำเปล่าฉันก็เอาน้ำเปล่าเหมือนกัน ขณะที่พวกเขากำลังดื่มน้ำอยู่นั้นก็มีชายสองคนเดินเข้ามาในบาร์เหล้า บาร์เทนเดอร์เอาเบียร์มาให้พวกข้าสักสองแก้วสิได้ครับ คาวบอยได้ยินชายสองคนคุยกันว่าจะไปปล้นธนาคารก็เลยบอกเรื่องนี้กับนายอำเภอ นายอำเภอฉันได้ยินสองคนนั้นบอกว่าจะไปปล้นธนาคารนายหูแว่วอีกหรือเปล่าฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย เมื่อกินน้ำจนอิ่มแล้วคาวบอยและนายอำเภอก็เดินออกจากบาร์เหล้า นายอำเภอฉันได้ยินจริงๆนะว่าสองคนนั้นจะไปปล้นธนาคารเอาอย่างนี้ฉันจะไปลองเฝ้าที่หน้าธนาคารดูดูสิว่าจะจริงอย่างที่นายว่าหรือเปล่า และแล้วนายอำเภอและคาวบอยจึงไปยืนเฝ้าที่หน้าธนาคาร ไม่นานพวกสองคนในบาร์เหล้าก็เดินเข้าไปในธนาคารจริงๆหยุดนี่คือการปล้นขนเงินในตู้เซฟออกมาให้หมดนั่นไงนายอำเภอพวกมันเข้าไปปล้นธนาคารจริงๆด้วยเออจริงๆด้วยต้องเข้าไปจับซะแล้ว หยุดนะพวกโจรวางปืนลงแล้วยอมให้จับซะดีๆโจรคนหนึ่งไม่ยอมฟังจึงชักปืนออกมาจะยิงนายอำเภอแต่นายอำเภอก็ยิงสวนไปก่อนอย่างรวดเร็วจนถูกลูกกระสุนจนล้มลงโจรอีกคนหันมาตั้งท่าจะชักปืนออกมาอีกนายอำเภอก็พูดออกไปว่าอย่าคิดต่อสู้นะอยากลงไปกองเหมือนเพื่อนของแกอีกหรือไงแต่เจ้าโจรก็ไม่ได้เกรงกลัวมันชักปืนออกมายิงอย่างไวนายอำเภอยิงสวนไปอย่างทันควันแต่ครั้งนี้นายอำเภอพลาดท่าถูกเจ้าโจรยิงเข้าอย่างจัง พอเจ้าโจรยิงนายอำเภอจนล้มลงแล้วมันก็หอบถุงเงินวิ่งหนีไปทันที คาวบอยเห็นนายอำเภอถูกยิงจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยนายอำเภอทำใจดีๆไว้นะฉันจะพาไปหาหมอเองไม่มีประโยชน์หรอกกระสุนยิงเข้าถูกจุดสำคัญฉันคงไม่รอดหรอกวันนี้และแล้วนายอำเภอก็แน่นิ่งไปนายอำเภออย่าเพิ่งตายสิทำใจดีๆไว้แต่แล้วนายอำเภอก็กลับลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเอ๊ะทำไมฉันยังไม่ตายเนี่ยและแล้วนายอำเภอก็ลุกขึ้นมายืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าบางทีอาจจะเป็นพลังวิเศษจากจานบินประหลาดนั่นละมั้งท่านนายอำเภอ